ปีใหม่ผ่านมาได้ไม่นานนะฮะมาดูกันดีกว่าว่าหัวหน้าหรือเจ้านายของคุณนะครับรู้สึกยังไงกับคุณณตอนนี้ ผมมีไพ่เลือกทั้งหมด3ใบนะครับเบอร์1เบอร์2เบอร์3เลือกที่เป็นตัวคุณมากที่สุดครับและเดี๋ยวไปฟังคำเฉลยกันนะสำหรับใครที่เพิ่งผ่านเข้ามาฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมมีดวงมาอัปเดตทุกวันเลยครับผม ใครที่เลือกเบอร์1นะครับต้องบอกว่าเขามองว่าคุณเนี่ยทำได้ทุกอย่างเลยนะเรียกว่า สากกะเบือยันเรือรบนะฮะ คุณจัดการได้หมดนะครับแล้วเบ็ดเสร็จด้วยตัวคนเดียวเรียกได้ว่าไว้ใจคุณได้แต่ทำไมรู้ป่ะคุณเหนื่อยหน่อยนะครับ สำหรับหมายเลข2ครับเขามองคุณว่าเป็นลูกทีมนะครับหรือเป็นฟันเฟืองตัวเล็กๆอ่ะจริงๆต้องบอกว่าอะไรรู้ป่ะ เขายังไม่เห็นความสำคัญของคุณหรอกจนกว่าคุณจะหายไปนั่นแหละเขาถึงจะระลึกได้ว่าเอ้ยการมีอยู่ของคุณน่ะมันสำคัญมากๆเลยเหมือนกัน สำหรับใครที่เลือกหมายเลข3นะฮะต้องบอกว่าคุณเองอ่ะเป็นลูกรักของเจ้านายหรือว่าเป็นลูกรักของหัวหน้าของคุณเลยนะเวลาที่มีอะไรเกิดขึ้นมาเขามักจะนึกถึงคุณเสมอจนทำให้คุณเนี่ยอาจจะโดนคอมเมนต์จากคนใกล้ๆตัวในที่ทำงานได้นะครับเรื่องนี้ต้องระวังกันนิดนึงนะแต่อย่างไรก็ตามครับถือว่าเจ้านายของคุณเนี่ยเอ็นดูคุณมากๆเลยทีเดียวขอให้ทุกคนโชคดีครับผม